กินข้าวกินปลาบ้างนะคะ
รู้แล้วล่ะนะแล้วก็ไม่ต้องมาหาฉันที่บริษัทอีกนะ รีบไปเลย
ไปกันนะคะ
เอ้าพี่กิฟต์
ใครอะโฟน
ภรรยาผมเองครับ
เธอทำแบบนี้กับภรรยาของเธอเนี่ยนะ การที่มีภรรยาทำงานอะไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย เธอไม่น่ามีอคติขนาดนี้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
นี่หนูหนู เธออย่าไปคิดมากเลยนะ ที่เนี่ยไม่ได้แบ่งชนชั้นว่าใครสูงใครต่ำหรอก ขอแค่ไม่อายทำมาหากินในความสามารถของตัวเองเท่านั้นแหละ
คะ
ก็ที่โฟนเขาพูดแบบนั้นกับเธอไง เธออย่าไป
ฉันรู้ค่ะว่าโฟนเขาดูดีมาก ถึงฉันจะเป็นแค่แม่ค้าออนไลน์ แต่รายได้ของฉันเดือนละแสนค่ะ แต่เงินเดือนของเขาแค่25,000และเขาจะไม่ละอายใจต่อฉันได้หรอคะ ฉันไปนะคะ ฉันต้องไปแล้วยังมีอีกหลายออเดอร์ที่ยังไม่ได้ส่ง
ฮัลโหลเลขาเหรอ ลงมาหาฉันข้างล่างหน่อย ฉันจะคุยเรื่องเพิ่มเงินเดือนพนักงานอะ
喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。